ไอ้เหี้ยเอ้ยชีวิตกู อัลโหลโย่สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฮมตุงกันด้วยนะครับผมนี่ก็ผ่านมาแล้วกว่าสองสัปดาห์ที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปครับแล้วถ้าถามว่าทำไม เฮ้อไข้หวัดแดกครับผมแต่ก่อนอื่นเลยแป้นพิมพ์กูขยับไม่ได้อีกแล้ว โอ้ยชิบหายโอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฮมตุงครับด้วยความที่เราห่างหายกันไปนานเลยวันนี้เนี่ยเราเลยกลับมากับ Server Pixelmon Saieiw กันอีกครั้งครับด้วยความที่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงปิดเทอมของเพื่อนๆทุกคนแล้วหรือการ on เนี่ยก็เยอะมากๆครับผมบอกเลยครับว่าแต่ละวันเนี่ยแต่ร้อยกว่าคนแน่นอนครับผมแบบว่าทุกวันสองทุ่มเนี่ยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบคนอะไรเงี้ยขอขิงหน่อยเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เพิ่งจะห้าโมงเย็นเท่านั้นเองฮะโอเคครับเป็นว่าวันนี้เนี่ยเห็นซ้ายมือผมไหมเราห่างหายกันไปนานแล้วครับสำหรับโปเกมอนเลเวลหนึ่งหมื่นครับสำหรับ part นี้เนี่ยเราเลยมาอยู่กับคาเตอร์ปี้เลเวลเลเวลหนึ่งหมื่น โอเคเอาเป็นว่า ผมไข้หวัดก็ยังไม่หายดีนะดังนั้นเนี่ยขอพักฟื้นก่อนแล้วกันนะเออก็อาจจะใช้เสียงน้อยลงหน่อยครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตโปเกมอน Gen เก้าใหม่ๆเข้ามาครับนี่เห็นปะเทพ Gen เก้านอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีทำการนำ skin ใหม่ๆเข้ามาด้วยบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยโคตรแจ่มคิยุเนี่ยจะได้ฟรีจากกิจกรรมโปรโมชั่นด้วยนะโอเคโอเคโอเคขายเซิร์ฟมาขนาดนี้แล้วจะไปตีเลยเหรอยังเราจะเราจะไปหาคนตบเลยเหรอยังคือก่อนอื่นเลยยังเหลืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะทำครับนั่นก็คือก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ขอขอบคุณ Lady ไอ ดี ซี ครับผม Lady ไอ ดี ซี เป็นเว็บไซต์จำหน่ายเครื่อง Server มีตั้งแต่ราคาถูกยันถูกมากเครื่องแรงลื่นหัวแตกจากผู้ใช้จริงอย่าง Pixelmon Saieiw ซึ่งบอกเลยครับว่าพวกผมเนี่ยใช้งานที่ Lady ไอ ดี ซี อยู่ครับสำหรับใครที่อยากจะเปิดเซิร์ฟใหม่ๆผมแนะนำเครื่องเซิร์ฟร้านนี้เลยครับ Lady ไอ ดี ซี ซึ่งก็นั่นแหละครับที่ Server เราลื่นหัวแตกได้ขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่า Lady ไอ ดี ซี แหละครับอย่าลืมไปใช้งานกันเยอะๆด้วยนะจ๊ะโอเคครับเอาเป็นว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาเกลียนเด็กกันเลยดีกว่าฮะโอเคโอเคมามามาก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็คงต้องทำการวางแผนก่อนสักหน่อยหนึ่งครับซึ่งเราด้วยความที่เราใช้เป็นคาเตอร์ปี้อย่างนี้เนี่ยมันอาจจะดูออกง่ายไปดังนั้นเราจะทำการใส่เป็นโปเกมอน Gen เก้าเข้าไปแล้วกันครับผมนี่ปุ๊บโอเคครับผมเลยใช้เป็นสักห้าตัวนี้แล้วก็อีกตัวนึงเป็นคาแม็กตัวนี้แล้วกันครับโอเคครับโอเคเราก็ได้โปเกมอน
Yeah, boy.
Gen เก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ Server ดีๆอย่างนี้ Pixelmon Saieiw เลยล่ะครับ Server หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง ที่มีโปเกมอน Gen เก้าโอ้โหยหาคนท้าสู้ มอนหกหกครับ <laughs> คาเตอร์ปี้บอกว่าหวานเจี๊ยบเลยพี่อือหือเออฮะงี้ก็สวยดีครับไอ้น้องไอ้น้องเราต้องเราต้องลากไปเชือดก่อนนะ เราลากมาเชือดด้านหลังแล้วกันตรงนี้โอเคโอเคไอทิวมันบินได้ครับโอเคมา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 มันถึงเวลาลองม่อนของเราแล้วเราใช้เอ่อโคไลดอนเป็นเหยื่อล่อก่อนครับมาเลยโปเกมอน battle มาดิครับรออะไรเราเลือกเป็นโปเกมอนหกตัวครับผมจากนั้นเนี่ยเซตโปเกมอนเป็นเลเวลที่หนึ่งร้อยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเราใช้เป็นคาแม็กร่างนี้ไปครับผมจากนั้นเนี่ยเราทำการโจมตีด้วย Water Pulse ก่อนเลยฝั่งตรงข้ามใช้เป็นคาริเล็กร่างน้ำครับผมโอเคปึ๊บตีไปโอเคไม่เข้าครับไม่เป็นไรปล่อยเขา buff ไปก่อนนะ ปล่อยเขา buff ไปก่อนโอ้ยเจ็บจังเลยโอ้จะตายแล้วอ่ะ Tackle เออ ไม่งั้นเราส่งเป็นปาเทพพิยุไปแล้วกันจัดการพ่นไฟเลยเผาแม่งเอ้า แบบนี้ผมแพ้แน่เลยหรือเปล่าแท้แดง <laughs> ไพโลบอล ตูมเฮ้ยมาตีผมตีไม่เข้าแล้วผมสวนกลับไปด้วยไพโลบอลครับผม คาเตปี้มีไพโลบอล <laughs> โอเคโอเคเลือกแล้วหนึ่ง ต่อมาส่งมาเป็นมุเกนไดนาครับผมอ่าส่งมาเป็นอย่างนี้บอกเลยคาเตปี้ยังผมหวั่นแล้วเนี่ยตัวก็ตัวแค่เนี้ยกับเออมุเกนไดนาตัวขนาดเนี้ยโอเคไม่เป็นไร Glacial Rain ไปครับเอ้า <coughs> วูบเลยดิ โอ้โหเมโลต้าครับผมส่งมาส่งมาเป็นเมโลต้าครับเราทำการโจมตีด้วย Glacial Rain ไปครับเป็นธาตุน้ำคาเตปี้มีธาตุน้ำด้วยเจ็ดเคมีทุกท่าว่ะโอเคเรามาเป็นลูเกียอย่างนี้ลองเป็นธาตุธาตุน้ำสักรอบแล้วกัน โอ้โหลูเกียภาพตัด มาเป็นมิวครับผมมิวเนี่ยเรา Glacial Rain ไปเอ้าเอ้ยเทพตายหมดเลย ยัดแล้วสองฝาเดียนซี่ร่าง Mega ไปเนี่ยแล้วกูสู้ได้ไหมเฮ้ย เดียนซี่ร่าง Mega โอ้โหแบบนี้ผมแพ้แน่ครับอย่างเงี้ย เฮียเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอเคโอเคไปแล้วหนึ่งครับหาคนสู้มันหกหกมาคนที่สองเลยมาเอ้ยคนต่อไปพีชี่ว่ะพีชี่ว่ะมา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 พีชี่มาอย่างงี้ โอเคโอเค โอเคครับอ่า ตะกี้พีชี่น่าจะเห็นแผนแล้วหรือเปล่าน่าจะไม่เห็นหรอกเนาะใช่ปะมาเลย โปเกมอน battle เดี๋ยวมีโจ๊กเกอร์อีกคนครับผมเห็นโจ๊กเกอร์อยู่โจ๊กเกอร์นี่คู่ปรับผมเลยคนเนี้ย มาแล้วครับระหว่างการ battle ระหว่างผมกับพีชี่ครับพีชี่เป็นอันดับหนึ่งของ Server ครับแต่ก่อนอื่นขอ weather clear ก่อนไม่งั้นฟ้าผ่าไม่ไหวว่ะ การต่อสู้ระหว่างผมและอันดับหนึ่งของ Server ครับขอเริ่มโจมตีด้วยท่า Payback ก่อนเลยแล้วก็โดนเปิดฉากไปก่อนด้วยควักคลาเวลครับส่งผมร่วงเป็นที่เรียบร้อยครับงั้นผมขอส่งเป็นเสือดาวเชียนเป่าจากกุมอนเจนเก้ากับไปใช้ท่าหมอกมิดไปครับโอ้โหร่วงอีกตัวหนึ่งครับเป็นที่เรียบร้อยครับงั้นเราส่งเป็นคาเตอร์ปี้เลยละกันครับผมโอ้โหมาขนาดนี้แล้วเราต้องสวนกลับกันบ้างดีกว่าครับ Glacial Rain วู้ฮู้เอ้าภาพตัดเฉยเลย แล้วตัวมาส่งมาเป็นอิโกคาซารุครับ อินเฟอร์เนฟครับผมแพ้ธาตุน้ำดังนั้นกระทืบมันโอ้โหเอ้าเฮ้ยมันระเบิดเรา เอื้ออย่าบอกนะว่า เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียเหลี่ยมแต่กี้พิชชี่น่าจะเห็นแผนแล้วหรือเปล่าน่าจะไม่เห็นหรอกเนาะใช่ปะ เสียเหลี่ยม อะไรวะเนี่ยเครียด โอ้โห อุตส่าห์เตรียมการมาซะดีโปเกมอนเวลร้อยแต่กี้โดนอะไรไปอ่ะขอดูก่อนนะ Endeavor อ๋อมันใช้ท่าที่ Endeavor ครับที่ทำการเปลี่ยนเลือดสลับเลือดกันครับไม่ไม่ใช่แค่สลับเลือดดิเวลาเราโจมตีเนี่ยเลือดฝั่งตรงข้ามจะจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือดเท่าเราครับผมซึ่งผมก็เสียเหลี่ยมอันนี้ก็เรียบร้อยตามสูตรครับยอมยอมยอม มาครับเหยื่อคนสุดท้ายของเรามาดูกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่าครับสำหรับไอ้โจ๊กเกอร์ ก่อนอื่นเลยเราล่อมาก่อนครับให้คนรู้เยอะไม่ได้ซึ่งเอางี้ถ้าคนอื่นรู้เนี่ยครั้งหน้าเราจะเปลี่ยนแผนครับเราใช้เป็นหลายๆตัวไปแม่งเลยทีมร้อยอะไรเงี้ย มาเลยครับเหยื่อคนสุดท้ายโจ๊กเกอร์ฉันขอท้าสู้นายด้วย ด้วย นี่ครับจัดไปตามนี้เอ้ยไม่ไม่ไม่โอเค เราจัดด้วยเชียนเป่าเปิดไปก่อนด้วยเชียนเป่าแล้วฝั่งตรงข้ามใช้มาเป็นคลอยสเตอร์ครับผมซึ่งผมขอเปิดก่อนด้วย Ice Shard ครับผมเป็นท่าโจมตีท่าน้ำแข็งครับแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยบอกเลยว่าไม่สกิดฝั่งตรงข้ามครับฝั่งตรงข้ามทำการ buff ตัวเองขึ้นมาครับ buff ตัวเองขึ้นมาหนึ่งขั้นแล้วพี่แกจะเอาไงต่อผม Dark Pulse โจมตีไปก่อนครับแต่ว่าพี่แกบอกว่าเบาๆอย่างนี้ขอ Dark Pulse กลับเอ้ย ก็ไม่เบานี่หว่า โอเคไม่เป็นไรครับเรามาที่การโจมตีของเราต่อครับ Ice Shard ใส่กาช้อมไปครับแล้วก็โดนสวนกันมาตายเป็นที่เรียบร้อยครับไม่เป็นไรเรายังเหลือมิไรดอนของเราครับมิไรดอนออกโรงบ้างดีกว่ามิไรดอนเป็นโปเกมอนที่มีท่าสายฟ้าในการโจมตีดังนั้น Thunder Shock ใส่กาช้อมครับแต่ว่าไม่เข้าตามสูตรครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเอ่อกลลวงของผมครับที่ทำให้โปเกมอนของผมตายแล้วผมจะใช้เป็นคาเตอร์เป้ และก็แน่นอนว่า ฝันดีครับผม ลาตีสวัสดิ์กาช้อมกาเบียสเองล่วงไปก่อนครับโอเคแล้วก็แตกหนึ่งสวยพี่สวยครับมาที่ตัวต่อมาครับจะส่งมาเป็นตัวอะไรส่งมาเป็นบังกีฬาครับผมดังนั้นเราโจมตีด้วยฟิเชียนเอ้ยเปิดร่างเมกาแบบนี้ เข้าสู่สถานการณ์วิกฤตแล้วครับคล้ายว่าคาเตอร์ปี้เลเวลหนึ่งหมื่นของผมจะสู้ไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยแบบนี้ผมอาจจะซวยก็ได้ครับผมซึ่งผลจะออกมาเป็นไงครับเนี่ย เฮ้ยอย่างนี้ผมซวยปะครับเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า <laughs> ตายไปอีกตัวหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วตัวมาโซมาเป็นเกโคงาครับผมเกโคงามาอย่างนี้ขอใช้เป็นท่า Glacial Rain ไปแล้วกัน โจมตีไปก่อนครับโอเคถึงแม้จะไม่ค่อยเข้าแต่ก็เราก็โดนสวนกลับมาด้วย Hydro Pump ครับผมแล้วก็ร่วงเป็นที่เรียบร้อยครับดังนั้นตัวมาโซมาเป็น Toxapex ครับผมเราโจมตีด้วย Wicked Blow ไปแล้วก็ร่วงเป็นที่เรียบร้อยครับจุ่มกองล่างมะม่วงครับคุยกับกองขยะเป็นที่เรียบร้อยและคาเตอร์ปี้เราบอกเลยว่าขอเบ่งกล้ามโชว์และตีกระแทกหน้าไปอีกทีหนึ่งเสียงผมเริ่มจะเปลี่ยนไปอีกแล้วต้องการน้ำด่วนพักฟื้นแป๊บหนึ่ง อ้าวจบแล้วเหรอ กูเพิ่งแดกน้ำไป แฮมตุงยัง What โอเค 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 ถือว่าวันนี้เนี่ยก็ตกไปสามคนครับผม ซึ่งในตอนนี้เสียงผมเนี่ยก็ไม่ค่อยสู้ดีทักเท่าไหร่ครับ เป็นว่าวันนี้เนี่ยก็ขอพอก่อนแล้วกันนะ ก็สามคนแล้วก็มาทำการถ่ายคลิปให้เพื่อนๆหายคิดถึงกัน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ขอขอบคุณเหมือนเดิมครับ ขอขอบคุณ Lady ไอ ดี ซี ครับ ที่เป็นผู้สนับสนุนใจดีใจดีของเรา ส่วนใครที่อยากจะเปิดเซิร์ฟเนี่ยก็สามารถเช่าเครื่องเซิร์ฟได้ที่ Lady ไอ ดี ซี ได้เลย โอเค เป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนครับ สำหรับคาเตอร์ปี้ แล้วก็สำหรับผมครับ แพ้ไปหนึ่งตามไม่เป็นไร เราแพ้ให้อันดับหนึ่งของเซิร์ฟอะเอายอมยอมได้ไม่ว่ากัน โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับใครที่อยากมาเล่นกับผม Pixelmon Saieiw เนี่ยครับ Server ของผมเอง See you.